สวัสดีเด็กๆชั้นป .สี่ ทุกคนค่ะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเขียนความหมายของคำศัพท์กัน เด็กๆเปิดหน้า เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ อ่าความหมายคำศัพท์ของเราวันนี้เดี๋ยวเรา spoil เลยแล้วกันเนาะ ก่อนนะคะครูขอกดเมาส์ก่อน อ่านะคะ อันนี้จะเป็นคำนามนะคะ cinema หมายถึง
โรงแรม
downtown hospital
โรงแรม
hotel
โรงแรม
library
ห้องสมุด
police station
สถานีตำรวจ
post office
ที่ทำการไปรษณีย์
restaurant
ภัตตาคารร้านอาหาร
supermarket
ซูเปอร์มาร์เก็ต
ต่อไปจะเป็นคำ
บุก
บุพ บทนะคะ บอกตำแหน่งนะคะ มีคำว่า from from แปลว่า
จาก
for
สำหรับ
in
ใน
to
ไปยัง
และ verb คำกริ
ยา
กริยาเติม s กับ e
เอส
borrow
ยืม
mix
ผสม
order
สั่ง
seize
เห็น
then
ส่ง
they work ต่อไปเป็นคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ มีสะ
โอ
go cemetery and grave หมายถึงอะไร
สุสาน
สุสานต่อไป
เฮา
house ต่อไป
Gas station
ต่อไป
แบง
และเขียนต่อไป bakery
เบเกอรี่
B A K E R Y
เบเกอรี่
Next park สวนสาธารณะ P A R K Museum
เสีย
Museum A O M U C S E U M หรือนักเรียนจะอ่านง่ายๆเป็น museum ก็ได้นะคะ museum Museum หมายถึงอะไรลูก พิพิธภัณฑ์ หมดหรือยัง
ยัง ยัง
Village แปลว่าหมู่
บ้า
V I L L A G E ถ้าเติม R ไปเป็น villager คือชาว ต่อไป train station สถานีรถไฟ T R A I N S T A T I O N. Oh my god. N N อ่าตัว O N นะคะ นี่ตัว O นะ นี่ N หมดหรือยัง อีกคำหนึ่งเนาะมีไหม Bus stop very good. ป้ายรถ ป้ายรถเมล์ B U S S T O P bus stop โอ้โอตัวสุดท้ายตัว P นะคะ ตัว P นะ ไหนเขียนเสร็จหรือยัง
ยา
อ่ะโอเคนะคะ แล้วเด็กๆจบหรือยัง
ก็แล้วครับ
ยังไม่จบนะ มีประเมินตนเองด้วยนะ ใช่ไหมคะ
แต่
อ่า หน้าถัดไปนะคะ ประเมินตนเองไปต่อหน้าต่อ อ่าประเมินเลย เสร็จแล้วชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะ โอเคนะคะ ฝากการบ้านเด็กๆด้วยนะคะที่เรียนออนไลน์ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ